ครับผม เอ่อวันนี้อยู่ที่ตลาดหนองไผ่แก้วครับผม เดี๋ยวมาดูเนื้อลูกนี้กันครับ เอ่อหนุ่มป๊อปเป็นคนแกะครับผม บรรยากาศตลาดหนองไผ่แก้วครับเอ่อวันนี้วันพุธตลาดใหญ่ครับผม น้องเสือช้างก็ไปลงครับผมแยกกันไปครับ ครับสวยๆเลย ทุกวันพุธครับผมตลาดหนองไผ่แก้วแล้วก็หนองเสือช้างครับเอ่อ ใคร อยากทานทุเรียนก็ตามมาได้นะครับผม มาทุกวันครับผมหรือว่าไปที่ร้านก็ได้ครับเปิดทุกวัน เปิดบริการลูกค้าทุกวันครับผม เนื้อสวยๆอย่างนี้เลยครับผมเปลือกบางๆเลยครับรับประกันเนื้อครับผมเจอ เอ่อเนื้อไม่ดีเราเอ่อรับประกันให้ครับผมเปลี่ยนได้ครับ แต่ส่วนน้อยครับผมส่วนมากก็เป็นทุเรียนคัดเนื้อครับ คัดเนื้อเนื้อดีครับผม เดี๋ยวมาดูเนื้อกันครับ เนี่ยเนียนๆสวยๆเลยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ